วันนี้แต่งตัวเป็นลูกชายเป็นลูกชาย
เอาไปนะ พี่หนุ่มค่ะวันนี้มาร่วมงาน
ครับ
ของเนสกาแฟเดย์ค่ะเป็น
ความยั่งยืนกับ
Nescafe Day
ไงบ้าง
เนสกาแฟค่ะ
ครับก็ดีใจนะเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ได้มาร่วมงาน Nescafe Day นะครับเพราะว่าเพิ่งจะมาร่วมงานกับทางครอบครัวของ Nescafe
ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณมากนะครับที่ให้ผมเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งนะฮะในการที่อยู่ในโครงการดีๆอย่างเช่นวันนี้นะครับเป็นโครงการที่ ปลูกความยั่งยืนนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะครับที่จะ คืนป่าคืนต้นไม้ให้กับทางธรรมชาติ
ค่ะ ความยั่งยืนของพี่หนุ่มเป็นยังไงบ้างคะในรูปแบบของพี่หนุ่ม ความยั่งยืน
อะไรนะความยั่งยืนในรูปแบบของพี่หนุ่ม
ในรูปแบบของพี่หนุ่ม
โอ้ความยั่งยืนในรูปแบบของพี่เหรอก็คงจะต้องย้อนกลับไปถึงเมื่อกี้ที่แบบพูดบนเวทีเลย
ค่ะ
นะก็จะมี3ข้อคืออย่างข้อแรกเรารู้กันอยู่แล้วว่าจริงๆแล้วการรีไซเคิลก็คือการลดขยะให้โลกอยู่แล้ว อันที่2เนี่ยก็แน่นอนครับเรื่องราวของการ ลดทรัพยากรใหม่ นะฮะแล้วก็สุดท้ายมันมี2ข้อนี้แล้วมันก็จะไปสู่ข้อที่3ก็คือมันจะกลายเป็นการลดพลังงานการผลิต
ค่ะ
นะก็คือการประหยัดพลังงานนั่นเองอันนี้เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้ว
เชิญชวนแฟนๆมาร่วมงานเนสกาแฟเดย์
ครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับให้มาร่วมโครงการดีๆของ Nescafe นะครับกับ Nescafe Day นะครับปลูกความยั่งยืนกันเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวดีๆที่เราควรจะทำเพื่อลูกเพื่อหลานของเราต่อไปนะครับ
ล่าสุดมายู
น้องเข้าโรงพยาบาล
เข้าโรงพยาบาลครับพี่
ครับ
ตอนนี้เป็นไงบ้าง
ตอนนี้ก็หายแล้วครับก็คือเขาก็เป็นเหมือนกับคล้ายๆแบบเชื้อแบคทีเรียหรือเชื้อไวรัสอะไรอย่างเงี้ยลงกระเพาะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็เลยมีอาการอาเจียนแล้วก็ ถ่ายท้องก็เข้าโรงพยาบาล
น้องอาการหนักขนาดไหนพี่หนุ่มถึงต้องเข้าโรงพยาบาล
หนักไหมครับพี่
ก็วันแรกๆซึมนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นพอเข้าไปได้น้ำเกลือก็เหมือนเดิมร่าเริงเหมือนเดิมก็ ตอนนี้เด็กๆเป็นกันเยอะนะฮะมันมีหลากหลายโรคมาก RSV มี ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A อะไรต่างๆนานานะฮะรวมไปถึงมือเท้าปากนี้ก็ระบาดแต่ว่าทีนี้มันอยู่ที่เด็กในวัยไหนด้วยนะครับ
ปกติไม่ค่อยเห็นน้องเข้าโรงพยาบาล
ใช่ฮะก็
ตกใจเลยไหมคะแบบอยู่
ไม่หรอกครับคือก็พยายามบอกเขาเหมือนกันว่าคนเรามันเกิดมามันก็ต้องมีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตายนะลูกนะอะไรอย่างเงี้ยคนเรามันจะไม่เจ็บเป็นไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็จะกังวลใจว่าถ้าเกิดว่า เขานอนหลับแล้วเขาต้องถ่ายท้องออกมาอะไรอย่างเงี้ยก็บอกไม่เป็นไรก็คือร่างกายจะได้ขับเชื้อโรคออกมาลูกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นการได้สอนเขาไปในตัวด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าเขาแบบกังวลเหมือนแบบ
ที่บ้าน
กังวลเขากังวลเพราะอย่างน้อยเขาจะได้เรียนรู้ว่าคนเราเวลาป่วยมันมีวิธีการในการดูแลตัวเองยังไงช่วยแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยคือเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ที่การบอกเขาด้วย ในการสอนเขาด้วย
รักษาตัวนานไหมพี่รอบนี้
อะไรนะ 2-3 วันนะก็ไม่ได้นานมาก
เขาอ้อนไหมคะอ้อนแบบ
ออนพ่อไหม
อ้อนพ่ออ้อนแม่
พี่เอาจริงๆนะคือพี่อะ ด้วยความที่เป็นตัวพี่อะพี่ไม่ได้ค่อยมีเวลาให้เขาอ้อนเลยเพราะว่าพี่ต้องไปทำงานเพราะว่าแบบ เช้าพี่ก็ต้องออกไปทำงาน
ค่ะ
นะครับพอกว่าจะกลับบ้านเข้าบ้านก็เขาก็นอนแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบไม่ได้มีโอกาสที่จะให้เขามาอ้อนสักเท่าไหร่
ไม่ตอนที่เขาป่วยอะไรอย่างเงี้ยอยู่โรงพยาบา
ไม่ได้ดูแลเลยอ่ะก็ส่วนใหญ่จะเป็นคุณหมอเลยเพราะว่าคือพี่ก็จะเป็นแค่โทรไป
ค่ะ
นะว่ามายูเป็นยังไงพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยอ่าฮะ
เขามีงอแงแบบอยากให้ป๊าป๊ามาดูแลไหมคะ
ไม่เขาเข้าใจบอกเขาว่าเราทำงานเขาเข้าใจ อืม
ว่ามายุงแข็งแรงแข็งแกร่งอยู่นะพี่
ใช่
เป็นลูกพี่หนุ่มก็ต้องแข็งแกร่ง
<chuckles> ใช่ใช่ใช่ก็
แต่เหมือนน้องไม่ได้มีเรียกร้องใช่ไหมคะว่าแบบป๊าไม่มีเวลาให้หรืออะไร
ไม่ฮะคือโชคดีตรงที่ว่าเขาเป็นเด็กที่เข้าใจแล้วเราก็อธิบายให้เขาฟังว่าวันนี้คือเข้าใจว่าตัวเขาเองเนี่ยเวลาไปเห็นเพื่อนๆแล้วมีคุณพ่อ ที่แบบไปรับไปส่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะอธิบายให้เขาฟังว่าคือคนเราเนี่ยอาชีพมันไม่เหมือนกัน ก็บอกเขาบอกว่าชื่อคนเรายังไม่เหมือนกันเลยเห็นไหมลูกชื่อหนูกับชื่อเพื่อนยังไม่เหมือนกันคุณพ่อคุณแม่เขาก็ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นป๊าทำงานแบบนี้นะคุณพ่อของคุณแม่กับเพื่อนของเพื่อนเราก็ทำแบบนี้นะ อะไรเงี้ยหนูก็ต้องเข้าใจนะลูกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเอาไว้เดี๋ยวป๊าไงก็จะมีเวลาพยายามหาเวลาแล้วเดี๋ยวไปเที่ยวกันนะไปกินข้าวกันนะก็อธิบายเขาฟังเขาเข้าใจ
อย่างตัวพี่หนุ่มเองแอบเสียดายไหมคะเราไม่ค่อยได้มีเวลาได้ใช้เวลากับน้องเท่าไหร่อะไรเงี้ย
ช่วงเด็ก
มันเสียดายอยู่แล้วล่ะครับมันเป็นเรื่องที่ต้องเสียดายแต่ว่ามันก็ทำอะไรไม่ได้นะเพราะว่ามันก็คืออาชีพนะครับก็คือเข้าใจเลยอ่ะเข้าใจเลยในมุมของคนที่แบบขออภัยนะอยู่ต่างจังหวัดแล้วต้องเข้ามาทำงานที่กรุงเทพอะไรเงี้ยหรือไปทำงานที่ต่างบ้านต่างเมืองแล้วแบบลูกก็แบบอาจจะไม่ค่อยได้เจออะไรเงี้ยคือเข้าใจความรู้สึกนั้นเลยว่า เขาอาจจะรู้สึกเหมือนเราอะว่าแบบเอ้ยเราไม่มีเวลาให้เด็กให้ลูกจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่งานเราก็เยอะจริงๆไงพี่พรีเซนเตอร์เราก็เยอะจริงๆ
ปีนี้เงียบๆ
ก็
ปีนี้
พอแล้วค่ะเงียบนะคะ
เงียบๆมาเงียบๆแต่พี่เพียบมาก
ไม่หรอกก็พยายามดู
ค่ะ
ที่คืออย่างนี้ตัวพี่เองเป็นคนที่ค่อนข้างจะแบบ เรื่องเยอะแล้วเลือกเป็นคนเยอะพอสมควรแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะแบบ
ค่ะ
เลือกเพราะว่าพี่มองว่าการเป็นพรีเซนเตอร์อะไรสักอย่างเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราอะต้องไป
ค่ะ
support เขาอย่างเดียวนะ เขาก็ต้อง support เราด้วยคือหมายถึงตัวแบรนด์เนี่ยเขา support เราด้วยเพราะอะไรเพราะว่า แบรนด์แต่ละแบรนด์เขาก็แข็งแรงถูกไหมฮะแล้วมันก็เหมือนกับเป็นเกราะให้พี่ด้วยเหมือนกันว่าพี่อยู่ภายใต้บ้านอย่างเนสกาแฟอย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่าแบรนด์เขาแข็งแรงนะครับแล้วก็เขาทำคุณประโยชน์อีกหลายๆเรื่องอะไรเงี้ยพี่ก็ happy ในการที่แบบว่าเขาเลือกพี่มาอยู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าก็มีปฏิเสธไปเยอะใช่ไหมคะพี่
<chuckles> ถามว่ามีไหมก็มีฮะมีปฏิเสธไป
แต่ว่าถ้าตั้งแต่อยู่วงการมาในช่วงนี้ถือว่าฮอตสุดแบบพรี
แต่เดี๋ยวก็มีออก
ฮอตสุด
เซนเตอร์ถูกจับเยอะสุดเลยค่ะพี่หนุ่ม
โอ้ยฮอตมานานแล้ว
โอ้ย
ไม่หรอกคุณเล่นก็จริงๆก็อาจจะเป็นในช่วงนี้ด้วยแหละครับก็อาจจะเป็นที่ว่า เราทำรายการด้วยนะครับแล้วพอเรามาเป็นผู้ประกาศเนี่ยก็อาจจะเห็นหน้าจอกันอยู่บ่อยๆ ทางแบรนด์ก็เลยแบบอยากให้เราไปร่วมงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะอาจจะเห็นหน้าเราบ่อยก็เลยเหมือนแบบสะกดจิตเจ้าของแบรนด์ <chuckles> อะไรอย่างเงี้ย
แต่ยังรับได้อีกมีออกมาอีกกี่ตัวคะ
ยังมีรอ ยังมีรอเปิด
อะไรนะครับ
ต้องมาอีกกี่ตัวคะ
ตัวอีกเยอะไหมคะ
ไม่ก็มีติดต่อมาครับแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวขอพักไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ที่เบรกเลยเหรอ
คือก็ไม่ถึงกับเบรกแต่ว่าก็ขอตอนนี้ขอก่อนแป๊บหนึ่งเพราะว่า ตอนนี้พี่ว่ามันเยอะ <chuckles> เยอะเยอะเยอะขอแป๊บหนึ่ง
มันเยอะไป โอเคเนาะ
โอเคค่ะ
ครับ
คุณค่ะพี่หนุ่ม พี่หนุ่มเสิร์ตสักครู่นะคะ
พี่หนุ่มถ่ายรูปก่อนนะ
ได้ครับอุ๊ยดีนะไม่ถามเรื่อง